ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ครอบครัว 4 คนพ่อแม่ลูกชาวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนค่ะ ลูกสาวคนโตเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามีการโทรคุยติดต่อน้องชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดก็คือวันที่ 21 เมษายนก็คือวันนี้ค่ะ มีรายงานว่าลูกสาวคนโตเนี่ยหรือว่านางสาวหิรัญญาบุญชูน้องอุ้ยนะคะ สามารถติดต่อน้องชายคนเล็กที่เดินทางไปกับครอบครัวได้แล้ว ระบุว่าปลอดภัยดีค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางเพจดาว8แฉกเนี่ยมีรายงานว่าภายหลังจากตำรวจสภ.บ้านไร่ค่ะคุณผู้ชมเร่งคลี่คลายเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ จึงได้มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องของปมปริศนาก็คือ ข้อเท็จจริงในวันที่ 2 เมษายน 2565 พ่อแม่ลูกรวม 5 คนเนี่ยออกจากบ้านที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม ไปส่งลูกสาวคนโตเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วในวันที่ 6 เมษายนนะคะ ลูกสาวคนโตบอกว่าออกจากเชียงใหม่เวลาประมาณเที่ยงพ่อแม่บอกว่าจะกลับบ้านก็คือเวลา 16 นาฬิกานะคะ ลูกสาวคนโตก็ยังมีการติดต่อพ่อแม่ได้ตามปกติค่ะ จากกล้องวงจรปิดนะคะ ตามด่านบันทึกภาพรถกระบะเนี่ยตั้งแต่วันที่ 2-6 เมษายนได้หลายจุดเลยค่ะ โดยวันที่ 6 เมษายนนะคะ รถยนต์กระบะเนี่ยขับมาที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย แล้วในวันที่ 7 ค่ะคุณผู้ชมขับผ่านบริเวณแยกวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะคะ เวลา 17 นาฬิกาค่ะคนรับซื้อรถกระบะเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจพร้อมหลักฐานนะคะ ว่านางสาวนฤมลเนี่ยติดต่อซื้อขายรถยนต์กระบะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาละ จนกระทั่งวันที่ 6 เมษาค่ะ คนรับซื้อเนี่ยก็มีการติดต่อหานางสาวนฤมลสอบถามเพื่อที่จะมีการนัดดูรถยนต์กระบะนะคะ โดยคนรับซื้อเนี่ยก็ได้เดินทางจากกรุงเทพเพื่อไปดูรถยนต์ แต่ว่านางสาวนฤมลเนี่ยขอนัดดูรถที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดพิษณุโลกค่ะส่วนในวันที่ 7 เมษายนนะคะ นางสาวนฤมลเนี่ยเขาก็ขับรถกระบะเนี่ยไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ให้คนที่จะรับซื้อรถเนี่ยดูนะคะ ซึ่งสภาพรถเนี่ยเขาบอกว่าผ่านการตกแต่งเพิ่มเติม การทำสัญญาซื้อรถยนต์เนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องค่ะ ผู้รับซื้อเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอนเงินผ่านทางแอปธนาคารเข้าบัญชีของนางสาวนฤมลเนี่ยจำนวน 385,000 บาท จากนั้นในเวลา 15:40 น.ก็คือโอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นางสาวนฤมลเนี่ยก็มีการโอนเงินต่อไปยังบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งเพื่อปิดบัญชีเช่าซื้อในเวลา 15:50 น.จำนวนเงิน 374,230 บาท โดยเหลือเงินจากการขายรถอยู่ที่ 17,70 บาทค่ะ ก่อนที่จะทำสัญญาที่ร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันนะคะ นายนิรุตเนี่ยก็มีการขับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าอันติสเนี่ยสภาพเก่าประมาณสัก10 ปีได้ตามเข้ามา แล้วชวนคนที่ซื้อรถเนี่ยค่ะทานกาแฟขณะทำสัญญาซื้อรถยนต์ด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้มีพบความผิดปกติใดๆนะคะ ทีนี้ค่ะนางสาวนฤมลเนี่ยเขาก็เล่าว่าสาเหตุที่ขายรถยนต์เนี่ย เป็นเพราะว่าไม่อยากมีภาระเพิ่ม เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยมันก็ขาดรายได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนางสาวนฤมลเขาก็ขึ้นรถยนต์ที่นายนิรุตเนี่ยขับมาออกไปจากปั๊มค่ะ คนรับซื้อรถยนต์นะคะบอกว่าหลังจากซื้อรถยนต์เนี่ยก็ขับเข้ามาที่กรุงเทพโดยกล้องวงจรปิดบริเวณที่วชิระบารมีจังหวัดพิจิตรเนี่ยเวลา 17 นาฬิกานะคะในวันที่ 7 เนี่ยคนรับซื้อเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ในห้วงเวลาดังกล่าวเองตำรวจก็มีการตรวจสอบข้อมูลกรรมสิทธิ์ครอบครองยานพาหนะนะคะพบว่านางสาวนฤมลเนี่ยครอบครองรถกระบะคันที่ขายไปนะคะ1คันแล้วก็เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวสป้ารุ่น LX 150 นะคะจำนวนอีก1คันส่วนนายนิรุตเนี่ยก็ยังไม่พบข้อมูลกรรมสิทธิ์ครอบครองยานพาหนะนะคะตอนทีนี้ค่ะต้องบอกว่าเพจบิ๊กเกรียนเนี่ยเขาก็ออกมาเฉลยนะคะว่าที่ต้องหลบหนีแล้วก็หายไปเป็นระยะเวลากว่า10วันเนี่ยเพราะว่ามันหนีหนี้นะคะจากการตั้งวงแชร์แล้วมันล่มนั่นเองค่ะผู้ชมและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม